ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาชมความงาม และความเก๋ไก๋ของต้น ช้อนเงินช้อนทองนะคะเพื่อนๆ ความงามของต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นลักษณะถ้าเราตกแต่งเป็นไม้พุ่มจะสวยงามมากนะคะ ตอนนี้กำลังออกเม็ดเต็มเลยเนื่องจากพอดีเขาเจอฝนนะคะ ก็ขยายพันธุ์โดยเม็ดหรือตัดกิ่งปักชำได้นะคะ ก็ลักษณะเหมือนต้นไทรนะคะ เราจะเห็นรากอยู่ ลำต้นนะคะ รากจะเยอะมากค่ะ ก็เป็นไม้พุ่มที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจัดแสงจัดแต่งเป็นทรงกลม เขาจะเพิ่มความเก๋ไก๋ ให้เรานะคะ ก็มีสองต้นนะคะ ตีคู่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกไว้หน้าบ้านเลย ช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลนะคะ ก็อันนี้ตัดกิ่งไปเขาก็แตกใหม่ ใบลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีความเงาเลื่อมเลยค่ะเพื่อนๆที่แตกใหม่นะคะ แล้วก็ฝุ่นยังไม่เกาะ เห็นไหมคะ พอดีเขาโดนฝน ฝนก็ทำความสะอาดให้ต้นไม้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้ยังไม่เห็นเม็ดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เชื่อกันว่าช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลนะคะ อ่า บ้านที่ค้าขายตามสำนักงานต่างๆนิยมปลูก เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ปักแจกันไว้ในบ้านได้นะคะ ทำตกแต่ง แล้วก็ อึดชอบแสง แสงเขาสามารถสังเคราะห์แสงมาที่ใบของเขา เอ่อ หล่อเลี้ยงของเขาได้ อ่า จากที่สังเกตดูความเงาของเขา ความสมบูรณ์ของเขาได้มาจากแสงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกในบ้านน่ะ แนะนำให้เอาออกมาตากแดดบ้าง เพราะเขาชอบแดดนะคะ แดดไม่สามารถทำลายเขาได้ แต่ถ้าเราไม่รดน้ำมันก็ตายได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นทรงพุ่มสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน ก็กระถางใหญ่ใส่เลยค่ะ ยิ่งกระถางใหญ่เขาก็ยิ่ง ใหญ่ให้เรานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เพราะกระถางเป็นตัวจำกัด แล้วการแต่งทรงพุ่ม อันนี้ก็สูงเท่าอกเราเลยนะ เนี่ย สูง ก็ความสูง มันอยู่ที่เราตัดแต่งนะ พี่คิดว่า เขาสูงนะ แต่บางที่ก็ คือต้นไม้อะ เขาถ้าสมบูรณ์อะ พี่ว่าเขาจะแตกยอดของเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่การตัดแต่งของของเรา ตัดแต่งของเรา เพราะฉะนั้นการจำกัดความสูงของเขาอะ ก็อยู่ที่เราด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกอที่ออกเม็ดเต็มต้นนะคะ ค่ะ ดูทรงก่อนนะคะ เราจัดแต่งตรงให้เป็นพุ่มใหญ่กระถางนี่เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ก็ดูเม็ดของเขาได้นะคะ ความสวยงามของเขา อ่า จะอยู่ที่ยอดของเขาแตกช่อแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เจ้าตัวหอยก็ขึ้นมาจัดการยอด <laughs> น่ารักค่ะ ดูดิ สูงขนาดนี้อุตส่าห์ขึ้นมาได้อะนะ จะกินสักอย่างอะเนาะ เออฮะ ดูได้นะคะ ยอดอ่อนสวยงามมากนะคะ แก่หน่อยสีจะเข้มมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ อันนี้คือใบแก่ของเขานะคะ เป็นตระกูลไม้ไทรนะ เราจะมองจากข้างในรากของเขานะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามมาก ค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดของเขาจะออกเรียงเรียงเรียง ออกมาตรงแทรกโคนของเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ค่ะ ดูสวยงามมากค่ะ นานๆจะเจอที ก็จะมีความสวยงามของเขาค่ะ ขยายพันธุ์โดยการตัดกิ่งนะคะ เพื่อนๆดูเวลาเขาโดนฝนเนี่ย กิ่งเขาจะแตกออกมาตรงนี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ อืม สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ดลองไปขยายพันธุ์ดูกับตัดกิ่งนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเม็ดจะ ขึ้นไหม ก็ ยังไม่เคยขยายพันธุ์โดยการใช้เม็ด ค่ะ ก็อย่างนี้เราก็จะตัดนิดนึงเนี่ย เอาเม็ดแก่ มองไม่ออกเลยอันไหนแก่เพื่อนๆ ค่ะ ก็เป็นไม้พุ่มที่สวยงาม เป็นไม้มงคล ชื่อเป็นมงคลเสริมฮวงจุ้ยบ้านนิยมปลูกหน้าบ้านตีคู่เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่า จะตีคู่เลย ใช้เวลาหน่อย ต้นไม้ชนิดนี้เวลาปลูกอ่ะ มันไม่ใช่ เดือนสองเดือน มันเป็นปีกว่าจะได้ขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเก็บเม็ดดูนะคะ เราเอาเม็ดไปจิ้มดูจะขึ้นไหม ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญคือเป็นไม้ฟอกอากาศ เพื่อนๆจะเห็นว่ายางของเขามีนะ เนี่ย พอเก็บออกมายางจะติดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ควรใส่ถุงมือกันนะคะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยเจอกับต้นไม้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ยางเราไม่รู้ว่าเขาจะ ทำอาการให้กับผิวหนังเราหรือเปล่านะคะ ก็ สวยงามมากเลยค่ะ ทั้งต้นเลยนะคะ อืม สวยงามมาก จัดแต่งได้สวยงามมาก ค่ะ เห็นไหมคะ ความสวยงามเวลาออกเม็ดเนี่ยออกทั้งต้นเลย เดี๋ยวเราไปตัดกิ่งเอาไปเพาะชำกันนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ใบแก่หน่อยก็จะเหลืองแซมออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า รู้สึกขั้วจะเหนียวมากนะคะ เนี่ย ขนาดใบแก่ยังดึงไม่ค่อยออกเลยค่ะ ค่ะ ใบจะหนานะคะ ปลายมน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  ค่ะ เป็นทรงเหมือนทรงไข่อะค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ อ่า เราดูตามเม็ดอีกทีนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกหน่อยนะ เช้าๆ พี่เป็นคนชอบ อ่า ถ่ายคลิปตอนเช้านะ ประมาณหกโมง อะไรประมาณเนี้ย ค่ะ เราจะได้เสียงธรรมชาติด้วย เห็นไหมคะ ยอดอ่อนของเขาเงาเลื่อมเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีฝนโปรยปลาย ช้อนเงินช้อนทอง น้ำก็จะขังอยู่ที่ใบนะคะ ก็ลักษณะเหมือนช้อนนั่นแหละ เขาถึงเรียกช้อนเงินช้อนทอง เนื่องจากต้นของเขาลักษณะของเขานะคะ บางทีคนที่ตั้งชื่อดั้งเดิมก็จะมองจากจุดตรงนี้ค่ะ อ่า เพื่อนจะสังเกตดูเม็ดเต็มเลยนะคะ เวลาเขามีเม็ดเนี่ยจะเพิ่มความสวยงามให้กับต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เห็นไหมคะ ดูเม็ด สวยงามมาก เชื่อกันว่า อ่า นำสิ่งดีๆเข้าบ้านนะคะ ที่สำคัญเป็นชอบตรงที่เป็นไม้ฟอกอากาศเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดสวยงามมาก ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตั้งกล้องตรงนี้ เห็นไหมคะ ดูเม็ดของเขา เม็ดของเขาจะมีปุ่มแดงๆตรงตูดนิดนึงนะคะ เม็ดของเขาก็มีสีสันของความสวยงามเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ เม็ด แทบทุกกิ่งเลยอะเวลาออกอะค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ดูเม็ดนี้ก็ได้แอบดูเม็ดนี้กัน ค่ะ สวยงามมาก ชมกันไปนะ ชมเสียงนกกันด้วย ค่ะ ชมความสวยงาม เวลาแตก ก็จะมีใบเหลืองๆแก่ๆแซมนะคะ แต่ก็ยังเหนียวอยู่ค่ะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆ ฟังเสียงนกกันด้วยเนาะ ค่ะ เลื่อนให้ดูนะคะ แทบทุกกิ่งเลยค่ะ ดูตรงนี้สวยงามมาก ค่ะ เห็นไหมคะ ออกเมล็ด ส่วนก้านของเขานะคะ ก้านก็จะเป็นปุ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 เป็นตุ่มหน่อยนะคะ ก้านของเขา ค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก้านของเขา อ่า จะเป็นปุปุปุก้านเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแบบน้ำตาลแบบไม่เข้มมาก น้ำตาลขาวๆนวลๆค่ะ ค่ะ นี่ เขาจะขึ้นแทรกใต้ใบนะคะ สวยงามมาก ช้อนเงินช้อนทอง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ สวยเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตูดจะเป็นสีแดงๆ เม็ดผลจะเป็นออกเขียวๆ เหลืองๆ ประมาณเนี้ย เม็ดผล อันนี้จะลองไปเพาะชำดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก เป็นไม้พุ่มจัดแต่งทรง เห็นไหมคะ เป็นทรงกลม จะสวยงามมาก ค่ะ เอ่อ เวลาออกเม็ดเนี่ย เขาจะออกเป็นพุ่ม เป็นพวงนะ เหมือนเป็นพวงแต่ที่โคนติดอยู่ อยู่ที่โคนก้านใบนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ ชัดๆ เนี่ยค่ะ จะออกทีเกิน สองสาม เม็ดนะเพื่อนๆ ประมาณ ห้า เม็ดน่ะ สี่เม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ดน่ะ ประมาณนะ สังเกตดูแต่ละกิ่งนะคะ อืม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณสี่ สี่เม็ด สี่เม็ดขึ้นไปนะคะ สี่ห้าเม็ดขึ้นไป ค่ะ ก็เวลาออกเนี่ยก็จะเต็มต้นเลยนะคะ ค่ะ ใบเหลืองแซมด้วย เห็นไหมคะ ทั้งต้นเลยค่ะ ช่วงนี้ได้ฝนเนาะ การเจริญเติบโตต้นไม้จะเห็นกันเยอะมากในความงามความเจริญเติบโต ช่วงหน้าฝนนะมีผลเยอะ จริงๆแล้วต้นไม้ก็ ก็ชอบน้ำเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเลือกกิ่ง กิ่งที่แก่ๆนะ ไปตัดใช้กรรไกรตัดนะคะ ค่ะ อ่า ตัดออกมานะคะ อ่า วางไว้ก่อน สองกิ่งแล้วนะคะ ค่ะ ก็ ค่ะ ตัดกิ่ง อันนี้รากเขาก็เหมือนรากไทรเนาะ ตัดกิ่งที่เขาแก่ๆ กลางๆอ่ะ ไม่แก่มาก ค่ะ เอาในใน ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ใบของเขาก็จะสวยงาม จะบอกว่าเขาจะมียางที่ลำต้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก้านก็เป็นสีน้ำตาลเวลาตัดมาเราก็จะเห็นเป็นยาง ค่ะ เมื่อกี้เราก็เลือกกิ่งที่แก่ๆแล้วนะคะ เราจะเห็นยางมีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเพาะชำกันนะคะ ไป ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาก้านเนี่ยมาปักแต่งที่แจกันให้รากเขางอก แต่งให้เขาสวยๆไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพอรากเขางอกเราค่อยขยายกระถางนะคะ ปักให้สวย อ่า ดินต้องชุ่มชื้นก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ปักไปก็คอยพรมน้ำให้เขาบ้างนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็มีความสวยและโดดเด่นที่ใบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นนะคะ ที่ปลูกไว้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ปลูกไว้ประมาณสามเดือนแล้วนะคะ ก็แตกกิ่งก้านเยอะ อันนี้ก็ลงดินเหมือนกันนะคะ เอาไว้ข้างหน้าศาลเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบก็จะสวยงามเลื่อมแตกอย่างเนี้ยค่ะ ก็ปกติใส่กระถางทีนี้พอเราเลี้ยงแบบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ พอเขาใหญ่หน่อยเราก็มาแยกเอาลงดินเลยค่ะ จะได้เป็นพุ่มใหญ่ไปเลยสารอาหารเยอะ บางทีเราไม่ค่อยอยู่บ้านเขาก็จะได้เติบโตเขาเองโดยธรรมชาติไปก่อนค่ะ ก็ชอบแสงนะคะ แล้วก็เป็นไม้พุ่มที่สวยงาม เราก็จัดแต่งทรงเขาค่ะ ก็ช้อนเงินช้อนทองเนาะ ไม้มงคลเสริมฮวงจุ้ยให้บ้าน เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ